어라 밤에 꺼진들이나떨 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 กข้างในนะคะจะเป็นที่นั่งรอเรือนะเราก็จะมีทั่วป้ายบอกตลอดนะว่าจะมีหลักเดือนไหนเดือนไหนมีอะไรนะคะ

আনি ইচ্ছা নামৰ การเข้าป่าโดยสมบูรณ์นะคะทุกคนคะ่ะโอ้ยเสียงจัก,กจัรนแบบว่าเยอะๆยะไปหมดเลยว้าวเราเราจะเสียเวลาเดินป่าดวยนะคะถ้าใครชอบธรรมชาติก็แนะนำที่นี่มาก,มากๆเลยนะมีทั้งวิวทะเล วิวภูเขานะคะแล้วก็ธรรมชาติที่ร่มรื่นนะคะโอเคค่ะเรามาถึงจุดถ่ายรูปแล้วนะคะนี่ตามแบบนี้เลยนะคะก็จะได้วิวนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน 감추려 있었던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지. 좋았던 <목소리도> 기억이. Yeah.